ครับผมบอสเบนนะฮะวันนี้จะมาสอนวิธีการโพสต์กลุ่มแบบที่เราไม่ต้องทำเองนะครับ อย่างแรกเราจะต้องเอา Facebook เราเนี่ยไปเข้าร่วมกลุ่มหลาย ๆ กลุ่มก่อนนะครับผมวิธีการทำก็คือเราต้องมีโปรแกรม adverra ที่เป็น วี ไอ พี ตลอดชีพนะครับ เสร็จแล้วเรา sign up เรียบร้อย เราไปที่ Premium Tool ครับ แล้วก็ไปตรงคำว่าแชร์โพสต์ลงกลุ่ม หลังจากนั้นเนี่ยตรงนี้บรรทัดแรกนะครับ ใส่ลิงก์ที่เราต้องการแชร์ แล้วก็ไปเปิดเพจเราครับ แล้วก็ไปเลือกคลิปหรือโพสต์ที่เราต้องการโพสต์
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบนะคะอดีต
สมมุติว่าผมจะเอาโพสต์นี้ของพี่เจี๊ยบนะครับ ผมก็ต้องไปที่
พยาบาลวิชาชีพค่ะก็ตอน
วิดีโอของผมก่อนแต่ถ้าใครยังไม่รู้ว่าวิดีโออยู่ไหนก็ไปตรงที่เพิ่มเติมครับ แล้วก็เลื่อนลงมาไปกดคำว่าวิดีโอครับ แล้วก็มาเลือกคลิป
สวัสดีค่ะ
ให้มันขึ้นคลิปจอใหญ่นะครับ แล้วเราก็ไป Copy ครับ Copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ที่แชร์ลิงก์ เสร็จแล้วตรงนี้ก็ใส่ข้อความที่เราต้องการโพสต์แชร์นะครับ อย่างเช่น เราจะต้องใส่คำว่า โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนในกลุ่มนี้อ่ะแล้วเสร็จแล้วตรงนี้เขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยใส่กลุ่ม ไอ ดี ที่เราต้องการถูกต้องไหมครับ เราก็มาดูตรงนี้ครับ ดึงข้อมูลที่เข้าร่วมกลุ่ม ตรงนี้เนี่ยพอเรากดปุ๊บมันจะเด้ง pop up หน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้น เพื่อที่จะบอกว่าเรามีกลุ่มอะไรบ้าง อย่างเช่นเรามีกลุ่มนี้ครับ ผมก็เอากลุ่มค้าขายออนไลน์ในออสเตรเลียนะครับ Copy ครับ แล้วก็เอาไปวางตรงนี้ วางทีละบรรทัดนะครับ แล้วก็กลับมาหน้าต่างนี้ มาดูขายของในยุโรป ผมก็มาอีก อ่า ก็ Copy อีกนะครับ บางกลุ่มเราจะโพสต์ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเลือกเพราะว่าเขาอาจจะปรับปิดเป็นแบบ private เขาต้องอนุมัติเท่านั้นเราถึงจะโพสต์ได้ เราก็พยายามเพิ่มกลุ่มเยอะๆก่อนนะครับ พอเรามีกลุ่มเยอะๆเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะแชร์โพสต์ได้ อ่า พอเราได้เสร็จเนี่ย ตรงนี้เป็นคำพูดนะครับ แล้วก็ลิงก์ที่เราต้องการแชร์นะครับ อ่ะ อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมจะให้ดูสมมุติว่าเป็นกลุ่มปิดของ Mtrip Group อ่า สมมติว่าของเรากลุ่มปิดนะครับ อ่า นะครับ โอเค ผมก็เอามาใส่ก่อน ผมจะให้ดูนะ พอใส่เสร็จก็กดเริ่มส่งคำโพสต์กลุ่มนะครับ ก็วันละสิบกลุ่มก็ได้นะครับ วันละยี่สิบกลุ่มอะไรก็ได้ ตรงนี้เขาก็จะมีบอกอยู่แล้วนะฮะ ก่อนโพสต์ว่าวันหนึ่งกี่กลุ่ม แล้วก็ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะว่าทุกๆสามสิบวินะครับ มันจะเอาไปโพสต์ลงกลุ่มอัตโนมัติแทนเรานะครับ ตรงนี้ก็จะมีเลขวิ่ง เราก็เอาตัวเราเนี่ยไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็กลับมาดูนะครับ Facebook ว่าไปกี้กลุ่มแรกที่เราไปก็กลับไปดูกลุ่มของเรา
เจี๊ยบนะคะอดีตพยาบาลวิชาชีพค่ะก็
วิธีเรา วิธีเราจะดูว่ากลุ่มเรามีอะไรบ้าง เราก็มากดที่ตรงรูปโฮมครับ แล้วก็ไปกลุ่มของเรา แล้วตรงนี้ก็จะมาขึ้นกลุ่มที่เราเข้าร่วม เราก็ไปดูว่าเราเนี่ยนะครับ ว่าเราเนี่ยเข้ากลุ่มอะไร ขายของในยุโรปไหม ไหนดูซิ มีโพสต์ของเราบ้างไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่าเขาอนุมัติเราหรือยัง อ่า กลุ่มค้าขายออนไลน์ไทยออสเตรเลียดูซิว่าว่าว่ามีของเราไหม ตรงนี้มันก็จะมาเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนิดนึงนะฮะ เราก็ต้องไปดูว่าเราเนี่ยมีเมื่อกี้เราโพสต์ลงกลุ่มอะไร นะครับ อ่าเมื่อกี้ผมไปโพสต์ผมก็ไปดูว่าเมื่อกี้ผมโพสต์ลงกลุ่มอะไรรหัสกลุ่มลงท้ายด้วยแปดเจ็ดอันแรกนะครับกับสองห้าก็มาดูลงท้ายด้วยแปดเจ็ดก็คือกลุ่มนี้อ่าผมก็มา refresh ดูอีกทีหนึ่ง ว่าเจ้าของโพสต์เขามีอนุญาตให้เราโพสต์ไหมนะครับอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพเนาะ เราอยากจะดูเราก็มาดูที่สื่อครับ ว่าวิดีโอมีโพสต์ไหมมีของเราไหมอ่าเขาอาจจะยังไม่อนุมัติของเราแต่ถ้าเขาอนุมัติของเราก็คือ กลุ่มนี้อาจจะต้องมีแอดมินที่อนุญาตให้เราแชร์โพสต์ลงกลุ่มได้ก่อน นะครับเราก็ไปดูอีกกลุ่มนึงอ่ะเราก็ไปดูว่าเรามีกลุ่มไหนอีก อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้มันจะเห็นแวบๆ Mtrip Group โพสต์แล้วอ่ามันก็จะมาอยู่ในในหน้าในหน้า wall ของเรา โอเคไหมฮะ ขายของไทยในยุโรปมีไหม คือของเราเนี่ยก็จะมีแหละแต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็ต้องรอเขาอนุมัติก่อนนะครับดูทั้งหมดประกาศมีไหมมีของเราได้โดนประกาศบ้างไหม อ่าตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันจะรู้อยู่แล้วว่าว่าว่าเราเนี่ยได้แชร์ลงโพสต์กลุ่มไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันแต่ก็คือหลักๆก็คือจะประมาณนี้นะครับผมอ่าเรากดดูได้ไหมกดดูได้นะว่าเราไปโพสต์ที่ไหนอ่าเห็นไหม อ่าง่ายๆก็คือพอเราเสร็จแล้วเรามากดตรงนี้ก็ได้นะเขาจะให้เราเช็คนะฮะเนี่ย ไอ ดี ตรงนี้นะฮะกดเช็คดูว่าเราโพสต์หรือยัง ถ้าโพสต์แล้วก็จะไปขึ้นแชร์หน้า wall ขึ้นอยู่กับโพสต์ของเราเนี่ยอนุมัติอ่า เราเนี่ยอนุมัติไหมผมไม่รู้ว่าเราอนุมัติได้หรือเปล่านะ เราอาจจะต้องมาอนุมัติเองหรืออะไรก็ว่าไปโอเคไหมอ่าลองกดอนุมัติ อ่า เขาจริงๆเขาจะเป็นแอดมินเป็นผู้อนุมัติแหละนะครับก็ต้องรอ อ่าเราก็อนุมัติได้นะเป็นโพสต์ของเราเอง อ่ะก็ลองดูนะครับลองไปเล่นดูอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งโอเคนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ